โดยขั้นตอนแรกนะครับ แช่หินทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
The next day.
หลังจากนั้นให้ทำการรินน้ำออกนะครับ กลิ้งหินบนผ้าแห้งนะครับ เพื่อซับน้ำที่ติดบนหินออก จนได้หินอิ่มตัวผิวแห้งนะครับ สังเกตจากการที่หินจะเปลี่ยนเป็นสีเงานะครับ นี่คือตัวอย่างหินที่มีลักษณะอิ่มตัวผิวแห้งนะครับ แบ่งหินออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ แล้วเก็บเอาส่วนที่อยู่ตรงข้ามกันให้ได้ประมาณ สามพัน กรัมนะครับ แล้วก็นำไปชั่งน้ำหนักหินในสภาวะอิ่มตัวผิวแห้ง โดยชั่งในอากาศเพื่อหาน้ำหนักค่า บี นะครับผมหลังจากที่ได้ตัวอย่างทดลองครบแล้วนะครับ ให้เก็บหินลงใส่ในตะกร้าใส่หิน โดยใส่ให้ครบทุกเม็ดนะครับ ห้ามให้หล่นหาย เพราะอาจจะทำให้น้ำหนักเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ พอใส่จนหมดแล้วก็ทำการชั่งในน้ำนะครับ หลังจากที่ชั่งในน้ำเสร็จแล้ว ก็นำมาเทใส่ถาด แล้วนำเข้าตู้อบเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม
The next day.
เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ นำหินออกจากตู้อบ แล้วชั่งน้ำหนักของหินที่อบแห้งแล้วในอากาศ เพื่อหาค่าน้ำหนัก เอ นะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการทดลองแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนทุกคนเด้อ